ครับมาดูกันครับ วันนี้พามาดู mounting ตัวนี้นะครับ สูงต่ำ บ้านลูกค้าเป็นพื้นที่ดาดฟ้าโล่งๆ แต่อยากจะติดโซล่า เราถึงต้อง ไม่จำเป็นต้องซื้อลูกปูนครับ เชื่อมเพจ เจาะยึดข้างล่างแล้วก็เทพื้นได้เลย เดี๋ยวรอดูครับ วันนี้จะน่าจะขึ้นแผง ให้เรียบร้อย เราเก็บสีใหม่ให้ด้วยครับ ทารูปชิวเข้าไปเลย กันซึม ใส่ใจทุกรายละเอียด เก็บสี เก็บอะไรให้เรียบร้อย จะได้ไม่ต้อง มาดราม่ากันทีหลังว่าเอ่อหลังคารั่วเกิดจากโซลาร์เซลล์ครับ ตอนนี้เรารับประกันเลยว่า ไม่รั่วแน่นอนครับ คืบหน้ายังไงเดี๋ยวลงให้ดูอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ เก็บสี ด้วยรูปชิว สีกันซึมครับ เก็บหมดทั้งผืนเลยครับ ไม่ไม่ใช่ว่าตรงไหนไม่ติดโซล่าไม่เก็บไม่ใช่ครับ เก็บทั้งผืนเลยครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูกันต่อไปตอนเอาแผงขึ้นนะครับ สวัสดีครับ